DS Lite นะครับ เป็นตัว Nintendo DS Lite เนี่ย แล้วก็เป็นตัวที่มีตลับ R สี่ นะครับ พร้อมเล่น อ่าเนี่ยครับมี Memory สามสิบสอง จิก เกมในเครื่องนี้เนี่ยจะมาประมาณ อ่า สามร้อย เกมนะครับ ซึ่ง ลงเกมแบบแน่นๆแล้วก็มีอะแดปเตอร์ของใหม่ด้วย เดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันที่ตัวเครื่อง อ่า ตัวเครื่องจะเป็นสีเขียว พาสเทลนะครับ เนี่ย สภาพก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนอกกันนะครับ อ่า ด้าน ด้านบนก็จะมี อาร์ แอล นะครับ สภาพประมาณนี้เลย การใช้งานปกตินะครับ ช่องชาร์จ มีตลับ อาร์ สี่ มี memory แปลงนะครับ สามสิบสอง จิกนะ ตัวนี้ มีเกมประมาณ สามร้อย กว่าเกมนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ body จะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์การใช้งานปกตินะครับ แล้วก็มีเป็นฝาปิดช่องใส่ตลับนะครับ ตัวนี้ใส่ตลับของ อ่า จี บี เอ ได้นะครับ เนี่ยเป็น มีฝาปิดให้อยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน โอเคนะครับ แล้วก็ช่องหูฟังนะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่า ปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ด้านขวามือก็จะมีช่องใส่ปากกา แล้วก็ ปุ่ม power on off นะครับ ส่วนปากกาเนี่ยก็เป็นตำหนิก็คือมัน มันหลวมนะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ย มันหลวมประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นตำหนินะครับ ส่วนปากกาก็ยังมีให้อยู่นะครับ มันไม่ได้แน่นมากนะครับ พอเทออกมามันก็จะประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้หลุดนะครับ แต่มันหลวมนิดนึง ฝั่งซ้ายมือก็จะประมาณนี้ครับ สภาพโดยรวม ไม่ได้มีปุ่มอะไรนะครับ โอเค แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะประมาณนี้ จอบนล่างนะครับ ไม่มี แตกหรือว่า เสียหายใดๆนะครับ ก็จะมีอมเหลืองบ้างนะครับ จอด้านล่างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนที่เทสเครื่องนะครับ อ่า ลำโพงซ้ายขวาออกปกตินะครับ แล้วก็ปุ่ม D-pad ยังใช้งานกดแน่นๆทุกปุ่มนะครับ กดแล้วเด้งทุกปุ่มอะไร ครับ ปุ่ม X A B Y นะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติ กดเด้งทุกปุ่มนะครับ ไม่มีปุ่มไหนเสียหาย Start Select นะครับ ใช้งานได้ปกติ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ซึ่งตัวนี้ อ่า ตอนแรกที่ผมซื้อมานะครับ มัน อะแดปเตอร์เดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ดีแล้วนะครับ ก็คือสายมันไม่แน่นนั่นแหละ ก็เลยสั่งของใหม่มาให้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์เทียบนั่นแหละ ไม่ ไม่ใช่ของแท้นะครับ เสียบกับปลั๊กบ้านเราได้ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เป็นของ DS Lite นะครับ สั่งมา เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ใช้งานได้แน่นอนชัวร์ๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จให้ดูแล้วกันนะครับ test ให้ดูด้วยเลยว่าสายงาน สายชาร์จมันใช้ได้จริงไหมนะครับ เนี่ย นี่ครับ อ่าพอร์ตชาร์จมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ ทางด้านซ้ายมือของ ตัวตลับ อาร์ สี่ นะครับ ก็ เสียบเข้าไปเลย นะครับ นี่ครับ สถานะการชาร์จก็จะขึ้นเป็น สี ส้มแบบนี้ครับ คือไฟมันเข้าตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่าอะแดปเตอร์ชาร์จก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จเพิ่ง สั่งมาสดๆร้อนๆโอเค เดี๋ยวเราจะมาดู กันนะครับภายในตัวเครื่องนะครับ กดเลื่อนขึ้นไปนะให้สุดเครื่องก็จะเปิดนะครับ เดี๋ยว test หน้าจอสัมผัสให้ดูด้วยนะครับ สังเกตดูว่าจอล่างมันจะออกเหลืองๆบริเวณขอบไปนึงนะครับ แต่ว่าการใช้งาน touch screen อะไรพวกนี้ก็ ปกติดีครับ กดแตะไปครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมันจะ loading เข้าหน้าตลับ อาร์ สี่ นะครับ ถ้าสมมติว่าซื้อไปแล้วมันไม่โหลดมาที่หน้านี้ให้เรา สไลด์ขึ้นเพื่อปิดเครื่องนะครับ ประมาณนี้ สไลด์ขึ้นปิดเครื่องปุ๊บ แล้วเราเปิด เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ไฟสีเขียวมันขึ้นแบบนี้นะครับ สไลด์ให้มันขึ้นสุด อ่าแล้วก็ touch screen เหมือนเดิม อ่าให้มันอ่านค่าตลับ อาร์ สี่ นะครับ อ่าแล้วก็มาที่ ตัว เมนูเกมนะครับ กดจิ้มลงไปเลยนะครับ จิ้มลงไปแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ list รายการเกมมันก็จะขึ้นมานะครับสังเกตดูนะครับ มันจะมีเกมประมาณ สามร้อยเกี่ยวกว่าเกมนะครับ แบบเยอะมาก อ่าเราก็เลื่อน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 หาเกมที่เราอยากเล่นได้เลย นะครับ ประมาณนี้ อ่าอันนี้เสียงก็ volume เลื่อนแบบนี้ครับ เวลาเพิ่มเสียงลดเสียง ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะ test เกมอ่า Asphalt ให้ดูนะครับ กดปุ๊บมันจะอ่า create อ่า save ไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็โหลดรอมัน อ่าโหลด save สักแป๊บหนึ่ง นะครับ การใช้งานปากกาก็ใช้งานได้ปกตินะครับ touch screen ปกติ แล้วก็ จอบนก็คือไม่เสียหายอะไรนะครับ อ่า test ปุ่มให้ดูนะครับ นี่ครับ D-pad ก็ใช้งานตอบสนองได้ลื่นไหลนะครับ อ่าเนี่ยวันนี้เป็นเกม Asphalt สอง นะครับ อ่า touch screen ได้นะครับ อ่าผมจะลองเล่นในโหมด อ่าโหมด Arcade แล้วกันนะครับ เป็น Single Race นะครับ อ่า อันนี้เล่นได้คันเดียว อ่า เสียงก็ไม่ได้ดังมากแล้วก็ไม่ได้ดังเบาจนเกินไปนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ อันนี้คือผมเปิดแบบ เร่งสุดนะครับอ่าเดี๋ยวลองปุ่ม test ปุ่ม อาร์ แอล ให้ดูด้วยนะครับนี่อันนี้ปุ่มปุ่ม A เร่งนะครับ นี่ก็คือว่า อ่าฮะ D-pad ใช้งานปกติเลยนะครับ อ่าปุ่ม R เป็นไนตรัสนะครับอ๋อชน อ่าผมกดปุ่ม R มันก็จะเป็นไนตรัสนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ส่วนปุ่ม L นะครับ test ให้ดูจะเป็นการปรับมุมกล้องของเกมนี้นะครับ ก็คือมันใช้งานได้นะครับ เนี่ยด้านล่างจะเป็น minimap ไว้ดูนะครับ เนี่ยใช้งานได้ปกติ นะปุ่ม Start ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ กดกดแล้วก็ติดเลยนะครับ นะครับ โอเคครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ การใช้งานเต็มร้อย อ่า นะครับผ่อนเสียงเพิ่มเสียงได้ อ่านี่คือเสียงแบบสุด อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีเปลี่ยนเกมเราก็ต้อง ปิดเครื่องนะครับอ่าปิดเครื่องแล้วก็ เปิดเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีเปลี่ยนเกมนะเดี๋ยวผมก็ไม่ทราบว่ามันมีวิธีอื่นไหมนะครับ แล้วก็ touch screen อีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นเกมอื่นให้ดูด้วยนะครับ จะไม่เล่นเกมเดียวแล้วกัน อ่ากดจิ้มไปนะครับ แล้วก็เลือก นี่ครับ เลือกเกม อ่าเกมแบบมันเยอะนะครับ ประมาณ อ่าสามร้อยเกม นะครับ เลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยครับ ใครชอบเกมฝั่ง Nintendo นะครับ เพราะผมว่ามัน คุ้มนะ เอาไปเล่นแบบขำๆ ไม่ได้เล่นแบบซีเรียสมากนะ ก็รอมัน create ไฟล์ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ ก็ก็จะเข้าเกม อ่า โอเคนะครับ เครื่องนี้จะขาย ไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพัน <laughs> รอดูราคานะครับดูอ่า touch screen ได้ปกติ อ่า ไปลอง Arcade Mode Single Player นะครับ อ่า นี่ครับ การใช้งานลื่นเลย อ่า โอ้เล่นยากเลยครับเกมนี้ มันมาไกลแล้วด่านไกลแล้ว นี่น่าจะเป็นเซฟเจ้าของเดิมเล่นไว้นะครับ เนี่ยการใช้งานอุดม อ่าปุ่มเปิดอะไรสมบูรณ์แบบนะครับนี่ เสียงก็ ดังดี นะครับโอเค <laughs> เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้เป็น ตัวเครื่องนะครับ ปากกาแล้วก็มีเป็นตลับ อาร์ สี่ Memory อีก สามสิบสอง จิกนะครับ แค่ตลับ อาร์ สี่ กับ Memory ก็ประมาณ ไปแล้วน่าจะประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของใหม่ด้วยนะครับ เป็นงานกล่องเลย นะครับ ตัวนี้โอเค เครื่องนี้ก็จะขายอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาที่แฟนเพจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ใต้ description ของคลิปนี้ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ เพจเราด้วยนะครับ จะได้มีสินค้าเข้ามา ใหม่เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ